É, o que a gente fez hoje
กาบี้กัปตันบราซิลสุดซึ้ง
foi indescritível.
ฝาก เหรียญทองแดงให้แฟน
Por tudo que a gente passou ontem, virar a chave, as mais novas principalmente, que não dormiram praticamente nada.
ลูกยางไทย นี่คือเหรียญของเราร่วม กัน การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก
Muitas dormiram duas,
สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ ได้ปิดฉากลงอย่างงดงาม พร้อมกับรอยยิ้มและความประทับใจ จากนักกีฬาทั่วโลก โดยทีมชาติบราซิลคว้าเหรียญทองแดงได้สำเร็จ ท่ามกลางเสียงเชียร์อบอุ่น จากแฟนๆชาวไทย หนึ่งในช่วงเวลาที่ตราตรึงใจที่สุด คือคำพูดจากกาบี้กัปตันทีมบราซิล ที่กลาย เป็นขวัญใจแฟนลูกยางไทยตลอดทัวร์นาเมนต์
Exaustão essa noite e conseguir vir placar no momento de pressão,
กล่าวด้วยน้ำเสียงซาบซึ้งว่า อะไรก็ตาม
voltar, colocar a cabeça no lugar,
ที่เราชนะได้ฉันถือว่าครึ่งหนึ่ง
colocar o coração, colocar o corpinho, colocar a cara em jogo,
เป็นของ บราซิลและอีกครึ่งหนึ่งเป็นของประเทศไทยเหรียญทองแดงนี้ก็เช่นกัน
né, enfrentar esse desafio,
เป็นของเราทั้งคู่กาบี้ยังเผยความรู้สึกถึง
realmente vai ser uma coisa que vai marcar minha carreira. Estou muito orgulhosa das meninas,
พลังใจที่ได้รับจากแฟ นๆชาวไทย
como que o time lutou, não entregou os pontos.
ว่าแม้เราจะเหนื่อยล้าแต่พวก เราสัมผัสได้
Até o final ali o jogo ficou desfavorável pra gente, principalmente mentalmente, e a gente mostrou a força do grupo,
ถึงความรัก และความเมตตาของพวกคุณจริงๆนี่ คือ ชัยชนะของบราซิล
a gente mostrou que a gente consegue sim sair das dificuldades
และไทยร่วม กันก่อนจะปิดท้ายด้วยรอยยิ้มและคำ
e juntas.
พูดภาษาไทย
Eu acho que a gente merecia muito, não podíamos sair daqui sem uma medalha
ที่ทำเอาแฟนๆส่ง เสียงเชียร์สนั่นทั่วสนาม
para coroar todo o nosso crescimento.
ไทยแลนด์ รักนะคะ
Você vê a equipe que era na V N L, a equipe que a gente construiu
บรรยากาศ ดังกล่าวทำให้กา บี้ไม่
durante esse campeonato mundial.
เพียงเป็นฮีโร่ ในสนามแต่ยังกลายเป็น
Queríamos muito um lugar mais alto no pódio,
สัญลักษณ์ แห่งมิตรภาพ
mas não podíamos sair sem pódio nenhum daqui.
ลูกยางไทยบราซิล
Então,
ที่จะถูกจดจำไปอีกนาน